สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เรามาว่ากันถึงคำพูดย้ำจิตของอาจารย์ยายลูอิส เฮนะครับ ที่จริงผมเคยทำคลิปคำพูดย้ำจิตของอาจารย์ยายลูอิส เฮมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นแบบที่ยาวกว่าเดิมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะ นี่คือลูอิส เฮย์ ฉันมีความปิติอย่างมากที่จะแบ่งปันคำพูดย้ำจิตแด่คุณ กรุณาฟังคลิปนี้อย่างต่ำเป็นเวลา สามสิบ วัน หากคุณได้ฟังระหว่างขับรถได้ มันจะกลายเป็นเพื่อนผู้แสนดีบนท้องถนนของคุณ จงปล่อยให้แนวคิดทั้งหลายนี้ซึมซับผ่านไปสู่จิตสำนึกของคุณ จนกระทั่งมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในตัวคุณ ฉันขออุทิศคลิปนี้ให้กับเหล่าผู้ฟังที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง เป็นความปรารถนาของฉันที่พวกคุณแต่ละคนจะได้เรียนรู้วิธีการใช้คำพูดย้ำจิต เพื่อสร้างความรัก สันติสุข ความเบิกบาน ความรุ่งเรือง และสัมผัสของภาวะที่ดีงามเพื่อตัวคุณเอง วันนี้คือวันใหม่ วันนี้คือวันที่คุณจะเริ่มต้นการสร้างชีวิตที่เติมเต็ม วันนี้คือวันที่คุณจะปลดปล่อยข้อจำกัดทั้งมวลออกไป วันนี้คือวันที่คุณเรียนรู้ความลับของชีวิต คุณเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นได้ คุณมีเครื่องมือที่เพียบพร้อมในตัวเองอยู่แล้ว เครื่องมือที่ว่าคือความคิดและความเชื่อของคุณ ฉันจะสอนวิธีการใช้เครื่องมือนี้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยรวมของคุณ สำหรับผู้ที่ยังไม่คุ้นเคยกับคำย้ำจิตในเชิงบวก ฉันขออธิบายก่อนสักเล็กน้อย การย้ำจิตคือสิ่งใดก็ตามที่คุณพูดหรือคิดถึงบ่อยๆ มีหลายสิ่งมากมายที่คนเรามักพูดหรือคิดไปในแง่ลบ และไม่ได้สร้างประสบการณ์ที่ดีใดๆขึ้นมาเลย เราต้องทำการฝึกฝนวิธีที่เราคิดและวิธีที่เราพูดให้กลายเป็นรูปแบบในเชิงบวก หากเราปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง การย้ำจิตจะเปิดเผยหนทาง มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง โดยพื้นฐานแล้ว มันคือวิธีการที่คุณสื่อสารลงไปสู่จิตใต้สำนึกของคุณ ว่าฉันเป็นผู้รับผิดชอบ ตัวฉันได้ตระหนักว่ามีบางสิ่งที่ทำได้เพื่อการเปลี่ยนแปลง เมื่อฉันพูดเกี่ยวกับการย้ำจิต มันหมายถึงการเลือกคำพูดอย่างมีสติ ซึ่งจะช่วยเหลือ ไม่ก็ขจัดบางสิ่งจากชีวิตของคุณ หรือช่วยในการสร้างสิ่งใหม่ให้แก่ชีวิตของคุณ ทุกความคิดที่คุณคิด ทุกคำพูดที่คุณพูด มันคือการย้ำจิต การพูดกับตัวเองคือกระแสของการย้ำจิต คุณทำการย้ำจิตแก่ตัวเองทุกขณะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตาม คุณกำลังยืนยันและสร้างประสบการณ์ชีวิตด้วยทุกคำพูดและทุกความคิด ความเชื่อของคุณเป็นเพียงรูปแบบการคิดที่เป็นนิสัยที่คุณเคยเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆ มีหลายความเชื่อที่ทำงานได้เป็นอย่างดี ส่วนความเชื่ออื่นๆ อาจเป็นตัวจำกัดความสามารถของคุณในการสรรสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณต้องการและสิ่งที่คุณเชื่อว่าคู่ควรที่จะได้รับ อาจเป็นสองสิ่งที่แตกต่างกันมาก คุณจำเป็นต้องใส่ใจกับความคิดของตัวเอง เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นขจัดความคิดที่สร้างประสบการณ์ที่คุณไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิต พึงรู้ไว้ว่า ทุกคำบ่นก็เป็นการย้ำจิตของสิ่งที่คุณไม่ได้ต้องการในชีวิต ทุกครั้งที่คุณมีความโกรธ มันคือการย้ำจิตว่าคุณต้องการความโกรธที่มากขึ้น ทุกครั้งที่คุณรู้สึกราวกับตกเป็นเหยื่อ คุณก็กำลังย้ำจิตว่า คุณต้องการที่จะเป็นเหยื่อมากยิ่งขึ้น หากคุณรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้มอบสิ่งที่คุณต้องการบนโลกนี้ มันย่อมแน่นอนว่าคุณจะไม่มีทางได้สิ่งดีๆที่ชีวิตได้มอบให้แก่ผู้อื่นเลย จนกว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงวิธีการคิดและวิธีการพูดของตัวเอง คุณไม่ใช่คนไม่ดีที่คิดในแบบที่เป็นอยู่ คุณแค่ยังไม่เคยเรียนรู้วิธีการคิดและวิธีการพูด โลกนี้กำลังเริ่มเรียนรู้ว่าความคิดเป็นตัวสร้างประสบการณ์ พ่อแม่ของคุณอาจไม่รู้สิ่งเหล่านี้ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะสอนมันให้แก่คุณ พ่อแม่ของคุณก็สอนวิธีที่พ่อแม่ของเขาเคยสอนมาก่อน ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดที่ผิดในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตาม ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะตื่นขึ้น และเริ่มต้นสร้างชีวิตอย่างมีสติในวิถีทางที่น่าพึงพอใจ รวมทั้งส่งเสริมเราด้วย คุณทำได้ ฉันทำได้ เราทุกคนสามารถทำได้ คุณแค่ต้องเรียนรู้วิธีการ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย ฉันจะพูดเรื่องการย้ำจิตทั่วๆไป แล้วต่อมาก็จะเป็นไปในพื้นที่ที่เจาะจงของชีวิต รวมทั้งแสดงวิธีในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกต่อสุขภาพ หรือการเงิน หรือชีวิตรักเป็นต้น เมื่อคุณได้เรียนรู้วิธีการย้ำจิต คุณจะสามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกสถานการณ์ บางคนอาจพูดว่าการย้ำจิตไม่ได้ผล ซึ่งคำนี้นี่แหละคือการย้ำจิตด้วยตัวมันเอง สิ่งที่เขาหมายถึงก็คือ เขาแค่ไม่รู้วิธีการใช้อย่างถูกต้อง เขาอาจเอ่ยออกมาเป็นคำพูดว่า ความรุ่งเรืองของฉันกำลังเกิดขึ้น พร้อมกับกำลังคิดในใจว่า สิ่งที่ทำอยู่นี่มันช่างโง่เง่าเสียจริง ฉันรู้ว่ามันไม่ได้ผลหรอก คุณคิดว่าคำย้ำจิตอันไหนจะชนะหรือคะ เป็นคำในแง่ลบอยู่แล้ว เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยที่ยืนยาวมานาน เป็นวิธีการที่ใช้มองโลก บางครั้งผู้คนก็บอกว่า เขาทำการย้ำจิตวันละครั้ง แล้วเวลาที่เหลือก็ใช้เพื่อการพร่ำบ่น หากเป็นแบบนี้มันจะต้องใช้เวลาที่นานมากกว่าที่คำย้ำจิตจะส่งผล คำย้ำจิตที่เป็นการบ่นจะชนะเสมอ เพราะมันมีอยู่มากมาย และมักจะพูดออกมาโดยใส่อารมณ์ที่เข้มข้น การย้ำจิตที่เป็นคำพูดเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการเท่านั้น สิ่งที่เราทำในเวลาที่เหลือในตอนกลางวันและกลางคืนนั้นสำคัญมากกว่า ความลับที่ทำให้การย้ำจิตทำงานได้อย่างรวดเร็วและสม่ำเสมอ คือการเตรียมสภาพแวดล้อมเพื่อให้มันเติบโตขึ้น การย้ำจิตก็เหมือนการใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปในผืนดิน ดินไม่ดีก็เติบโตไม่ดี ดินสมบูรณ์ก็เติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์พูนสุข ยิ่งคุณสามารถเลือกความคิดที่จะให้เกิดความรู้สึกดี การย้ำจิตก็ยิ่งได้ผลเร็วขึ้นเท่านั้น จงคิดถึงความคิดที่มีความสุข มันเรียบง่ายและทำได้ง่ายๆแบบนั้นล่ะค่ะ วิธีการที่คุณเลือกความคิดในตอนนี้ คือทางเลือกที่ว่านั่น คุณอาจไม่ตระหนักถึงมัน เพราะคุณมีความคิดแบบนี้มาอย่างยาวนาน แต่มันก็เป็นการเลือก ตอนนี้ วันนี้ เวลานี้ คุณสามารถเลือกที่จะเปลี่ยนความคิด มันจะไม่เปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนหรอกนะ แต่ถ้าคุณทำอย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน คิดในวิถีที่ทำให้คุณรู้สึกดี และคุณจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในทุกพื้นที่ของชีวิตได้อย่างแท้จริง ฉันเรียนรู้ความลับนี้มาจากอับราฮัมฮิกส์ ฉันมองว่าอับราฮัมเป็นหนึ่งในครูที่ดีที่สุดบนโลกนี้ ฉันตื่นนอนขึ้นมาทุกเช้าด้วยพรอันประเสริฐ และสำนึกรู้คุณในชีวิตยอดเยี่ยมที่ตัวฉันได้มุ่งไป และฉันเลือกที่จะคิดอย่างมีความสุข ไม่ว่าผู้อื่นจะกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ไม่หรอกค่ะ ฉันไม่ได้ทำได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลา แต่ฉันสามารถทำได้ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และในตอนนี้มันก็สร้างความแตกต่างที่ใหญ่หลวง ฉันมีความเบิกบานในชีวิต และความดีงามก็ดูเหมือนจะไหลมาสู่โลกทุกวันนี้ของฉัน มีเพียงเวลาเดียวที่คุณมีชีวิตอยู่ มันคือเวลานี้ เวลาในตอนนี้คือเวลาเพียงหนึ่งเดียวที่คุณสามารถควบคุมมันได้ หากเราไม่ได้รู้สึกดีในเวลานี้ แล้วเราจะไปสร้างอนาคตที่มั่งคั่งบริบูรณ์และสนุกสนานได้อย่างไร คุณรู้สึกอย่างไรในตอนนี้ รู้สึกดีหรือเปล่า รู้สึกแย่หรือไม่ อารมณ์ในตอนนี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกที่คุณสังหรณ์เป็นแบบไหน คุณอยากที่จะรู้สึกดีขึ้นหรือไม่ ถ้างั้นลองเอื้อมไปหาความรู้สึกที่ดีขึ้น หากคุณรู้สึกแย่ เศร้าใจ หงุดหงิด ขมขื่น ต่อต้าน โกรธเกรี้ยว หวาดกลัว รู้สึกผิด กดดัน ริษยา วิพากษ์วิจารณ์ และอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพราะอะไรก็ตาม นั่นคือคุณได้สูญเสียการเชื่อมต่อกับการไหลของประสบการณ์ดีๆ ที่จักรวาลกำลังรอคอยที่จะมอบให้แก่คุณแล้ว อย่าสูญเสียความคิดในการกล่าวโทษ ไม่มีใครไม่มีสถานที่ใด หรือไม่มีสิ่งใดที่มีอำนาจควบคุมความรู้สึกของคุณ เพราะไม่มีอะไรที่คิดอยู่ในจิตใจของคุณหรอกค่ะ นี่จึงเป็นเหตุผลที่คุณไม่ได้มีอำนาจควบคุมที่เหนือกว่าผู้อื่น เพราะคุณไม่อาจควบคุมความคิดของเขาได้ ไม่มีใครควบคุมใครได้ หากคนคนนั้นไม่ให้การอนุญาต ดังนั้นคุณจำต้องตระหนักถึงจิตอันเปี่ยมพลังที่คุณมีอยู่ คุณสามารถควบคุมความคิดตัวเองได้ มันเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่คุณมีพลังควบคุมอย่างเบ็ดเสร็จ สิ่งที่คุณเลือกที่จะคิดจะได้รับในชีวิตของคุณ ฉันเลือกความคิดที่นำพาความเบิกบานและการขอบคุณอย่างซาบซึ้ง ซึ่งคุณเองก็ทำได้เช่นเดียวกัน ความคิดประเภทใดที่ทำให้คุณรู้สึกดี ความคิดที่เกี่ยวกับความรัก ความซาบซึ้ง การขอบคุณ การจดจำประสบการณ์ที่เบิกบาน คิดถึงสิ่งที่คุณอยากจะมีในอนาคต ดีใจที่ยังมีชีวิตอยู่ อวยพรร่างกายตัวเองด้วยความรัก มีความสุขอยู่ในปัจจุบันขณะ และรอคอยวันพรุ่งนี้อย่างใจจดจ่อ ความคิดประเภทนี้คือพฤติกรรมของการรักตัวเอง และการรักตัวเองนี่แหละที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตของคุณ เอาล่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่วิธีการย้ำจิตกันแล้ว การย้ำจิตคือการเลือกที่จะคิดถึงความคิดที่จำเพาะเจาะจงอย่างมีสติ ที่จะสร้างผลลัพธ์ในเชิงบวกของอนาคต มันเป็นเสมือนจุดโฟกัสเพื่อเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงความคิด คำพูดเพื่อการย้ำจิตคือการก้าวข้ามสถานการณ์ปัจจุบันไปสู่การสร้างสรรค์อนาคตด้วยถ้อยคำที่คุณเลือกในตอนนี้ เมื่อคุณเลือกที่จะพูดว่าฉันคือความเจริญรุ่งเรือง ทั้งที่จริงแล้วคุณอาจเหลือเงินในบัญชีไม่ได้มากนักในตอนนี้ สิ่งที่คุณกำลังทำคือการปลูกเมล็ดพันธุ์สำหรับอนาคตที่เจริญรุ่งเรือง ทุกครั้งที่พูดซ้ำเท่ากับคุณกำลังรดน้ำให้เมล็ดพันธุ์ที่คุณได้ปลูกเอาไว้ในจิตใจของคุณ นี่จึงเป็นเหตุผลที่คุณต้องมีจิตที่มีความสุข ทุกอย่างจะเจริญเติบโตได้เร็วกว่ามากในดินที่อุดมสมบูรณ์ มันสำคัญมากที่คุณต้องพูดคำสั่งย้ำจิตในรูปประโยคปัจจุบัน เช่น ฉันมี หรือฉันเป็น หากคุณพูดว่า ฉันจะเป็นหรือฉันจะมี มันก็ยังคงอยู่ที่ในอนาคตเพียงอย่างเดียว จักรวาลรับความคิดและคำพูดของคุณตามที่มันเป็นแบบนั้นจริงๆ และมอบสิ่งที่คุณต้องการให้อยู่เสมอ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณต้องอยู่ในบรรยากาศที่มีความสุขตลอดเวลา เพราะมันง่ายกว่าที่จะคิดคำย้ำจิตในเชิงบวกในเวลาที่คุณรู้สึกดี ลองคิดแบบนี้ทุกความคิดที่เกิดขึ้นนั้นต้องนับรวมทั้งหมด ดังนั้นอย่าเสียความคิดที่ทรงคุณค่าไปเปล่าๆ ทุกความคิดในแง่บวกนำสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของคุณ ทุกความคิดในแง่ลบผลักสิ่งดีๆให้ออกไป มันทำให้ยากที่จะเอื้อมถึงได้ กี่ครั้งแล้วที่คุณเกือบจะได้สิ่งดีๆ แล้วจู่ๆมันก็ลื่นหลุดไปในวินาทีสุดท้าย หากคุณสามารถจดจำบรรยากาศในเวลาแบบนั้นได้ คุณก็จะพบคำตอบ ความคิดเชิงลบที่มากเกินไป มันสร้างสิ่งกีดขวางต่อคำย้ำจิตในเชิงบวก หากคุณพูดว่าฉันไม่อยากป่วยอีกแล้ว นี่ก็ไม่ใช่คำสั่งย้ำจิตเพื่อสุขภาพที่ดีเลย คุณต้องระบุให้ชัดเจนว่าต้องการอะไรกันแน่ เช่น ฉันยอมรับสุขภาพที่สมบูรณ์แบบในตอนนี้ อย่างคำว่าฉันเกลียดรถยนต์คันนี้ ก็จะไม่ดึงดูดรถยนต์คันใหม่มาหาคุณ เพราะคุณไม่ชัดเจน และแม้กระทั่งคุณจะได้รถคันใหม่มาจริงๆ ก็จะลงเอยด้วยการเกลียดมัน เพราะนี่คือสิ่งที่คุณย้ำจิตมาด้วยตัวเอง หากคุณอยากได้รถคันใหม่ก็อาจพูดแบบนี้ ฉันมีรถยนต์คันใหม่ที่แสนสวยที่เหมาะสมต่อทุกความจำเป็นของฉัน บางคนพูดว่าชีวิตมันห่วย นี่เป็นคำย้ำจิตที่ย่ำแย่จริงๆ คุณจินตนาการออกไหมคะว่ามันจะนำพาประสบการณ์อะไรให้มาหาคุณ ไม่ใช่ชีวิตหรอกค่ะที่ห่วย ความคิดของคุณต่างหากที่ห่วย ความคิดแบบนี้จะทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่ และเมื่อคุณรู้สึกย่ำแย่ ไม่มีสิ่งใดๆจะเข้าสู่ชีวิตคุณได้ อย่าเสียเวลาโต้เถียงเรื่องข้อจำกัดของตัวคุณ หรือความสัมพันธ์แย่ๆ ปัญหาต่างๆ อาการเจ็บป่วย ความยากจนและอื่นๆ ยิ่งคุณพูดถึงปัญหามากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นการย้ำให้มันฝังแน่นไปเรื่อยๆ อย่ากล่าวโทษผู้อื่นสำหรับปัญหาของคุณ มันคืออีกหนึ่งการเสียเวลาไปเปล่าๆ เราทุกคนใช้ชีวิตภายใต้จิตสำนึก ความคิดของแต่ละคน และมีเพียงเราที่จะดึงดูดประสบการณ์เฉพาะของตัวเองด้วยวิธีการที่เราคิด เมื่อคุณเปลี่ยนกระบวนการคิด ทุกสิ่งในชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย คุณจะอัศจรรย์ใจและประหลาดใจที่จะเห็นว่า ผู้คน สถานที่ สิ่งต่างๆ และสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปได้มากเพียงใด การกล่าวโทษก็เป็นอีกหนึ่งการย้ำจิตในเชิงลบ และคุณคงไม่อยากเสียความคิดที่มีค่าไปกับมัน ที่จริงจงเรียนรู้ที่จะแปลเปลี่ยนคำย้ำจิตเชิงลบให้เป็นไปในเชิงบวก เช่น ฉันเกลียดร่างกายตัวเอง กลายเป็นฉันรักและซาบซึ้งต่อร่างกายตัวเอง ฉันไม่มีเงินพอ กลายเป็นเงินหลั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของฉันในวิถีทางที่มั่งคั่ง ฉันเหน็ดเหนื่อยกับการเจ็บป่วย เป็นฉันยินยอมให้ร่างกายกลับสู่สุขภาพอันดีงามตามธรรมชาติ ฉันอ้วนเกินไป เป็นฉันให้เกียรติร่างกายตัวเองและดูแลมันเป็นอย่างดี ไม่มีใครรักฉัน เป็นฉันเผื่อแผ่ความรักและความรักก็เติมเต็มชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นฉันค้นพบพรสวรรค์ที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีอยู่ ฉันติดอยู่ในงานแย่ๆ ก็กลายเป็นประตูบานใหม่ที่ยอดเยี่ยมกำลังเปิดออกแก่ฉันตลอดเวลา ฉันไม่ดีพอ เป็นฉันอยู่ในกระบวนการเปลี่ยนไปในแง่บวก และฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหวาดกลัวต่อทุกความคิดที่เกิดขึ้น เพราะเมื่อเราเริ่มที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงและใส่ใจกับความคิดอย่างจริงจัง คุณจะตื่นตระหนกเมื่อได้รู้ว่ามีความคิดเชิงลบเกิดขึ้นมากเพียงใด ดังนั้นเมื่อคุณจับความคิดลบได้ทันท่วงที แค่คิดกับตัวเองว่ามันเป็นแค่ความคิดเก่าซึ่งฉันขอไม่เลือกที่จะคิดแบบนั้นอีกแล้ว จากนั้นก็หาความคิดเชิงบวกเพื่อมาทดแทนมันอย่างรวดเร็วเท่าที่ทำได้ จำไว้ว่าคุณต้องรู้สึกดีให้มากเท่าที่เป็นไปได้ ความคิดที่เป็นความขมขื่นต่อต้านกล่าวโทษรู้สึกผิดทำให้คุณรู้สึกย่ำแย่และมันคือนิสัยที่คุณต้องการที่จะปลดปล่อยมันออกไปให้หมดสิ้น การย้ำจิตเป็นทางออกที่จะทดแทนปัญหาอะไรก็ตามที่คุณอาจมีอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหา จงเอ่ยคำเหล่านี้ซ้ำไปซ้ำมาว่า ทุกอย่างลงเอยด้วยดี ทุกอย่างกำลังทำงานเพื่อความดีงามที่สูงสุด สิ่งที่ได้จากเรื่องนี้มีเพียงผลลัพธ์ดีๆเท่านั้นและฉันปลอดภัย คำย้ำจิตที่เรียบง่ายนี้จะสร้างปาฏิหาริย์แก่ชีวิตของคุณ ฉันขอแนะนำเพิ่มเติมว่าคุณไม่ควรเล่าเรื่องคำย้ำจิตของคุณแก่ใครๆคนที่อาจล้อเลียนแนวคิดเหล่านี้ ตอนที่คุณเพิ่งเริ่มต้นมันจะดีกว่าที่เก็บความคิดนี้ไว้กับตัวเองจนกว่าคุณจะบรรลุผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วเพื่อนของคุณก็จะถามว่า ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปมากเลยเธอดูต่างออกไปไปทำอะไรมาหรือ และตอนนั้นล่ะก็ถึงเวลาที่คุณสามารถอธิบายได้ จงหมั่นฟังคลิปนี้บ่อยๆจนกระทั่งคุณเข้าใจหลักการและใช้ชีวิตไปตามนั้น คุณอาจเจาะจงฟังเนื้อหาที่มีความหมายมากที่สุดแก่คุณและฝึกฝนคำย้ำจิต พึงระลึกไว้ว่าควรสร้างคำสั่งย้ำจิตของตัวเองขึ้นมาด้วย จงปล่อยให้คำย้ำจิตและแนวคิดเหล่านี้ช่วยชะล้างจิตสำนึกของคุณ แล้วจิตใต้สำนึกก็จะรับสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในห้วงเวลานั้นเข้าไป แนวคิดเหล่านี้เป็นเสมือนปุ๋ยเพื่อพื้นดินแห่งจิตของคุณ คุณสามารถซึมซับสิ่งต่างๆด้วยการทำซ้ำๆเท่ากับคุณกำลังพรวนดินในสวนให้สมบูรณ์ขึ้นอย่างช้าๆ ทุกอย่างที่ปลูกไปจะเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ ฉันเห็นความมีชีวิตชีวาและสุขภาพดีที่อยู่รายรอบความงดงามของการใช้ชีวิตแห่งความรัก ที่รุ่งเรืองเต็มเปี่ยมไปด้วยความเบิกบานและเสียงหัวเราะ คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่อัศจรรย์ของการเปลี่ยนแปลงเติบโต การเยียวยาของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว ร่างกายของคุณรู้วิธีการเยียวยาตัวเอง จงนำสิ่งไร้ค่าในแง่ลบออกไปให้พ้นทาง จงรักร่างกายมอบอาหารและเครื่องมือที่ดีต่อสุขภาพ เอาอกเอาใจและมอบความเคารพแก่ร่างกาย สร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมต่อสุขภาพอันดีงาม อนุญาตให้ร่างกายเยียวยาตัวเอง การเต็มใจที่จะให้อภัยเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการเยียวยาตัวเอง ฉันอนุญาตให้ความรักจากหัวใจช่วยชะล้าง ช่วยทำความสะอาด และเยียวยาทุกส่วนในร่างกายของฉัน ฉันรู้ว่าตัวเองคู่ควรต่อการเยียวยา ฉันเชื่อมั่นในภูมิปัญญาภายใน มีพื้นที่บางแห่งในตัวของเราที่เชื่อมต่อกับภูมิปัญญาที่ไร้ขีดจำกัดของจักรวาล ในที่แห่งนี้มีคำตอบทุกอย่างต่อทุกคำถามที่คุณมีอยู่ จงเรียนรู้ที่จะเชื่อในตัวตนภายใน เมื่อฉันใช้ชีวิตประจำวัน ฉันฟังเสียงคำชี้แนะที่อยู่ภายในตัวเอง ภูมิปัญญาหรือปัญญาญาณภายในจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ ฉันเชื่อมั่นว่ามันจะอยู่ที่นั่นตลอดเวลา ตัวฉันปลอดภัย ฉันเต็มใจให้อภัย หากตัวคุณกำลังคุมขังตัวเองอยู่ในคุกของความเย่อหยิ่ง ทะนงตน เราจะไม่อาจมีอิสระได้ แต่เราอาจไม่รู้อย่างแน่ชัดว่าควรจะยกโทษด้วยวิธีไหน เราสามารถเริ่มด้วยการเต็มใจที่จะให้อภัยก่อน แล้วจักรวาลจะตอบสนองต่อเจตจำนงของเรา และช่วยเหลือในการหาหนทางให้แก่เรา ให้อภัยตัวเองและผู้อื่น ปลดปล่อยตัวคุณจากในอดีต การให้อภัยเป็นคำตอบต่อเกือบทุกปัญหาที่คุณมี การให้อภัยคือของขวัญที่มอบให้แด่ตนเอง ฉันให้อภัยและปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ติดตามฟังมาถึงตรงนี้ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่กด และอย่าลืมกลับมาติดตามคลิปเนื้อหาความรู้ดีๆใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ขอบคุณอีกครั้งและสวัสดีครับ